โอเค สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้กับปฏิวัติเจ็ดหนึ่งตอนนี้เราเป็น <gasps> คิวเมนนะฮะ เออแรปสุดยอดมากเลยช่องเรา โอเค แล้วก็มาเล่นกับคุณโฟกัสนะครับผมตอนนี้ โอ้ย เสียงเพลงมัน เสียงเกมมันดังไปไหมเนี่ย โอ้ย โอ้กอดเฮ้ย สีน้ำตาลนี่แปลกๆนะ เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินไม่ได้ โทษโทษโทษเมื่อกี้กำลังกำลังปรับระบบอะไรอยู่สักครู่นะฮะ โอเค โอเค ไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆนะฮะ เอ้า what ตั้งแต่เริ่มเกมเลยเหรอ อะไรวะเนี่ย Black and Yellow Safe Focus บอกว่า สีดำกับ สีดำกับสี สีเหลืองอ่ะ มันปลอดภัย
Okay.
เฮ้ย โฟกัส อะไรเนี่ย โฟกัส โฟกัสไม่ได้เป็นด้วย <laughs> มาถึงก็โบยโฟกัสเลยอ่ะ ขอแกล้งหน่อย ขอแกล้งโฟกัสหน่อย Black โฟกัสบอกว่า Black กับ Yellow อ่ะปลอดภัย Black กับ Yellow นะ แต่ว่า Black ออกเกมเฮ้ยกูว่า Black ไม่ใช่จริงๆ เพราะว่า Black ออกเกมแล้วเกมยังไม่จบ เพราะว่า impostor ถ้าออกมันจะจบเลย ไม่รู้โหวตใครโหวตไหนดูดิ นี่มึงจะแพ้แต่ต้นเกมไม่ได้นะฮะ นะ กูว่าแล้วไม่ใช่ โอ้โห มึง คิดได้ไงวะ คนเนี้ย คิดได้ไง หรือว่าเขาเห็นอะไรกันเนาะ แปลกดี โอเค ไม่ได้ว่านะ มันงงเฉยๆว่ามัน เฮ้ย อยู่ดีมันก็ไอ้นี่เหรอ เออ เฮ้ย ไม่มีใครมาฆ่าหันศพแล้วเนาะ เหมือนว่าจะมีการ โอ้ย อีไฟเวนเอ้ย ด่าไฟก็เป็นกู เอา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 ไอ้ส้นตีน เฮ้ย ไปเปิดไฟดิเร็วๆ ใครสักคนนึง ได้โปรดเถอะ เฮ้ย เฮ้ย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  มากันเยอะ เออ อ้าว what อะไรนักหนาวะเนี่ย กดอยู่ได้ปุ่มเลยกดจัง กดจังเลยเดี๋ยวต่อยหน้าแหกเลยมันกดอะไรนักหนาฮะ กูรำคาญนะ มั่วซั่วมั่วต่อหมดเลย ใครมากดปุ่ม มั่วซั่วมั่วต่อนะมึงนะ โอเค ตอนนี้เรามากับสีเหลืองแล้วก็สีน้ำตาลนี่ สีน้ำตาลมันนิ่ง สีน้ำตาล เฮ้ย สีน้ำตาลมัน sus ว่ะ สีน้ำตาลมัน sus ว่ะ เฮ้ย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 อะไร นั่นนั่นไอไอสีขาวมันเดินแล้วมันนิ่งมึงกด sabotage อยู่ปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูดู หรือว่าสีน้ำตาลวะ สีน้ำตาลมัน ศูนย์เจ็ดสองหนึ่งสามโอเค เร็วๆสิวะ เอ๊ะผู้หญิงคนนี้ไม่น่าใช่นะรู้เปล่าวะไม่รู้นะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โฟกัส
ตกลงคือพรหมลิขิตใช่ไหม
โฟกัสไม่นะ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเค เอา เชี่ยอะไรเนี่ย มันมีให้ผมกดด้วยเหรอไม่ใช่นี่หว่า ขอมั่วก่อนแล้วกันไม่รู้ว่าไปทางไหนโอ๊ยงงหมดแล้ว ชีวิตนี้ หาไม่ นี่นี่ป่ะนี่ป่ะไม่ใช่เว้ยอ้าว
Oh, hell no!
อีไม่มีใครสงสัยมันเลย
เคตอนนี้เรามากับสีเหลืองแล้วก็สีน้ำตาลนี่ สีน้ำตาลมันนิ่ง สีน้ำตาล
ตายฉันก็ไม่สงสัยมัน เมื่อกี้คือแบบ what the fuck ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วเจ๊ไปเลยกูไม่รอแล้ว อ้าว เฮ้ย อาตูเต่าเต่าสวยอีกแล้วเต่าสวยอีกแล้วโอ้ยแกฉันไม่เคยเห็นเต่าบ้านเนี้ยคือแบบสวยมากมึงแบบอุ้ยกูไม่เคยเห็นเลยอ่ะสวยอะไรขนาดนี้อ่ะเออ ดูเต่าทะเลรู้จักเต่าทะเล โฟกัสไม่โหวตพี่แน่นอนพี่รู้โฟกัสไว้ใจพี่จะตายมาปิดไฟ พี่จะไม่ให้โฟกัสรู้เด็ดขาดว่าพี่เป็น อะไรเอาเอาเดินไปด้วยกันเนี่ยแหละเดินไปด้วยกัน เอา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  <laughs> ฆ่าแม่งเลย ฆ่าแม่งเลยทุเรศจริงๆ โอเค เฮ้ยเวทตรงนี้ไม่ได้เวทตรงนี้มันไม่เนียนเวทตรงนี้มันไม่เนียนเพื่อน ลืมลืมลืมเวทตรงนี้ไม่เนียนเลยต้องขึ้นไปข้างบนเลย ขึ้นโอ้ย มีคนเว้ยมีคนเว้ยเอาไงดีวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวลงลงลงไปข้างล่างลง นั่นไง นั่นไงเว้ยเว้ยเว้ยเจ๊ทำเป็นคนดีก่อนเว้ย อยู่ไหนเหรอฉันไม่รู้เลยนายเจอที่ไหนแล้วพวกโอ้นั่นสิโอ้โหฉันก็ไม่รู้เหมือนกันฉันก็ไม่รู้ เฮ้ยกูจะรู้ไหมว่าใครเป็นอ่ะเฮ้ย เฮ้ยสีฟ้าอ่อนนี่มันไม่โหวตนะน่าสงสัยจังเลย <laughs> เราจะมาโป้ยความอ้าวไม่ทันแล้ว อ้าวชิบหายโหวตกูอีก <laughs> ใครโหวตกู ใครโหวตกูวะเออช่างแม่งเขาเขาหน้าเขาแล้ว มา มันจะเป็น crewmate ที่ดีเกินไป โอ้ยใครโหวตกูอย่าให้รู้นะเว้ย เมื่อกี้เราฆ่าเร็วเกินจริงๆเราก็ผิดอะแหละ เราไปฆ่ามันเร็วเกินไง ถ้าเราแบบ เฮ้ยเฮ้ย ดำดำไม่เป็นดำไม่เป็นไอ้ดำไม่เป็น ไอ้ดำรู้ไหมไอ้ดำไม่ได้เป็น
Okay. Okay.
ไอ้ดำไม่ได้เป็นเว้ยทุกคน โอเค ตอนนี้กูมีอยู่แบบ ไอ้นี่แหละ สีอะไรอ่ะเมื่อกี้ อ้าว ออกเกมเฉย มา โอ้ เฮ้ยคนน้อยเว้ยทางง่ายเลยจ้า ทางง่ายเลยจ้าเดี๋ยวไปข้างบนเนาะเดี๋ยวฉันจะไปทางซ้ายเองฉันจะไปทางนั้นเองเธอ ไม่ต้องห่วงเลยเดี๋ยวพี่ไปดูเต่ากับน้องอืม อะไร แกต้องการอะไรฮะ อย่าตามข้ามาได้ไหมเดี๋ยวก็ฆ่าทิ้งเลย เดี๋ยว <laughs> ข้าไอ้สีดำตัวเดียวเท่านั้น <laughs> ไม่ใช่กูไม่ได้เฮี้ยขนาดนั้นมาฆ่ามันฆ่ามัน sabotage เลย sabotage ไปเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย sabotage เลย sabotage เลย sabotage oh my god ทุกคนทำยังไงดีเราจะต้องทำยังไง ทำไมทำแบบนี้วะ เฮ้ย ต่อยกูเปล่า ไงที่รัก เฮ้ย ฆ่าแม่ง <laughs> ได้เหรอ ได้เหรอ ไม่นะ ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ เฮ้ยทำไมโฟกัสแต่งตัวเหมือนแจสมินเลยอ่ะ ที่เราจิ้นกับเจสอ่ะ เอ้ย น่ารักอ่ะ เออ นี่ไงคู่จิ้นของแท้เลย คือแบบจิ้นกันในกาชาไม่พอก็ต้องมาจิ้นกันใน Among Us ด้วย เอ้ย น่ารักว่ะ ชอบอ่ะ เฮ้ย ไอ้นี่มันจะจีบโฟกัสเหรอ ไม่ได้ ของกูกูหวงอย่ายุ่ง ไอ้สัส <laughs> มึงอย่ายุ่งนะ ถ้ามึงยุ่งมึงได้ ไม่ดี มึงได้ของ มึงได้ตีน มึงได้ส้นตีนกูกลับบ้านแน่ไอ้สัตว์ คลิปนี้หยาบคายมากต้องเตือน เตือนก่อน ไอ้นี่สักหน่อย เอาแล้วกูต้องไปตรงไหนวะ เอ้า What the hell ซียานไหนซียาน มันไม่ได้อ่านว่าซียานนะ ฉันอ่านผิดทุกคน เห็นเพื่อนเราอ่านว่าซียาน
Cyan.
อ๋อ ฟังนะ
Cyan.
Cyan cyan อ๋อ เราไปอ่านว่าซียานอ่านว่า cyan อ๋อ cyan cyan
Okay.
อ้าว
Okay.
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้คือจังหวะเมื่อกี้คือฉันมัวแต่เปิด Google Translate แล้วฉันไม่ได้ดูว่าใครชนะใครแพ้เว้ยแก คือฉันไม่ได้ดู ฉันดูแต่ Google Translate ทำไมรู้สึกว่าแต่ละเกมของคลิปวันนี้เนี่ย มันจบไวมากทุกคน มันไม่สนุกเลย มันไม่ยาวเลย กลัวท่านผู้ชมเบื่อมาก โอเค บ๊ายบาย ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ